จะไปหาข้าศึกหรือจะไปหาคู่หมั้นเก่าล่ะไหนบอกว่าจะไม่ไปไหนจนกว่าจะตายจากกัน ใจจริงนะก็จะไปหาบุษบาใช่ไหมล่ะ
เมื่อนั้นชมยงองค์ระเด่นจินตลา ขอให้ไม่แลดูสาลา กัลยาขังแค้นแน่นใจ แล้วว่าอนิจจาความรัก พึงประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเลยจะไหลคืนมา สตรีใดในพิภพจบแดน ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ด้วยไฟรักให้เกินพักจา เวทนาเนืองนี้ โอ้ว่าน่าเสียดายว่านะ
ตายก่อนซะเนาะ
ลงรักช้ำจิตจะออกอยู่ชั่วไปทั่วทิศเมื่อครั้งผิดแล้วจะโทษใคร เสียแรงหวังฟังฝากชีวี พระจะมีเมตตาก็หาไม่ ไม่บำเหน็จจะรีบเสด็จไป ก็รู้เท่าเข้าใจในทำนอง ด้วยระเด่นบุษบาชมตรู ควรคู่พิรมสมสอง ไม่ต้องจัดรูปชั่วเหมือนตัวน้อง ทั้งพวกพ้องสุริวงศ์พงพันธ์
สินกระขาด
โอ้ และนี้สืบไปในภายหน้า จะอายชาวดาหาเป็นแม่นมัน เขาจะชอบนินทาทุกสิ่งกัน นางรำพันว่าพานทั้งโสกา
โอ้น้องพิมพี่ไปจริงๆเดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้ว
อีเน่ากับโรคจิต
จริงๆนะ
จริงเหรอ
จริงสิ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู
โอเคโอเคให้ไปก็ได้
หัน อย่าหันก้นให้กล้องสิลูก หันหน้ามาหาคนดู
จากนั้นอิเหนาก็ทูลลาท้าวหมันหยาและประไหมสุหรี